คุณรู้ไหมครับว่าชีวิตที่คุณเป็นอยู่ตอนเนี้ยมันมีผลพวงมาจากความเชื่อและก็ความคิดที่คุณมี ในอดีต ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำให้พวกคุณเนี่ย reboot ความเชื่อเก่าๆ reboot ความคิดเก่าๆที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อประสบการณ์ในอนาคตของคุณ นะผมเพราะว่าบางทีเนี่ยคุณอยากจะได้อะไรคุณอยากจะมีประสบการณ์แบบไหนชีวิตคุณอยากจะทำอะไร แต่บางครั้งเนี่ยมันเหมือนมีแรงต้านและแรงต้านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ผมนั่นก็คือความเชื่อของพวกเราทุกคน นะผมคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมา reboot แล้วก็สังเกตความเชื่อแล้วก็มาล้างความเชื่อเดิมๆไปพร้อมๆกัน ผ่านหนังสือเล่มนี้ เพราะว่าความเชื่อของพวกเราทุกคนเนี่ยแน่นอนนะครับว่าตอนที่เรานั้นรับความเชื่อมา มันก็คือในช่วงตอนที่เรานั้นยังเป็นเด็ก หรือว่าในช่วงตอนที่เรานั้นกำลังเติบโตหรือตอนในช่วงที่เรานั้นยังไม่รู้เรื่องอะไร ก็คือช่วงนี้เรานั้นจะได้รับความเชื่อจากผู้คนมากมายไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครอบครัว เพื่อนครูบาอาจารย์ที่โรงเรียนหรือแม้ใครต่อใครที่คุณนั้นพูดคุยด้วยแน่นอนว่าการที่คุณนั้นได้รับความเชื่อมาการที่คนคนหนึ่งพยายามย้ำความเชื่อนี้ให้กับคุณว่าเออความเชื่อนี้มันมันคือความเป็นจริงของโลกมันคือความจริงที่มันจะต้องเกิดขึ้นในชีวิตคุณแน่ๆ ถ้าคุณไม่เชื่อ มันก็ไม่มีทางเป็นจริงครับแต่ถ้าคุณเผลอไปเชื่อแน่นอนว่ามันก็จะเป็นแรงต้านที่สำคัญที่สุดที่มันจะฉุดรั้งชีวิตของคุณไม่ให้ไปพบเจอสิ่งใหม่ไม่ให้ไปพบเจอการเปลี่ยนแปลงที่มันมีโอกาสที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้น ถ้าคุณคิดดูดีๆนะผมความเชื่อบวกความคิดของเราในอดีตมันสร้างชีวิตของเราในตอนนี้ แล้วทำไมคุณไม่เอากฎกฎเนี่ย ความเชื่อกับความคิด มาสร้างประสบการณ์หรือว่าสร้างสิ่งที่คุณอยากได้ในอนาคต ให้มันดีกว่าเดิมเราก็จะเอาไอ้สมการเนี้ย มาทบทวนแล้วก็มาพลิกนะผมให้มันใช้กับช่วงชีวิตของเราตอนนี้เพื่อที่จะสร้างความเชื่อแล้วก็สร้างความคิดไปต่อยอดใน อนาคตของเรา คือบางครั้งเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า สิ่งพวกนี้มันทำยากครับ แต่คุณก็ต้องทำ เพราะว่าถ้าคุณอยากพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่มันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเนี่ย คุณก็ต้องล้างความเชื่อเดิมๆคุณก็ต้องสังเกตความเชื่อเดิมๆว่าความเชื่อพวกนี้คุณได้มันมาอย่างไง คุณก็ต้องตั้งข้อสันนิษฐานอะไรต่างๆนะผมว่าเออไอความเชื่อที่มันฉุดรั้งคุณไว้มากที่สุดเนี่ยมันคืออะไร และไอความเชื่อที่มันแบบ เสียงดังในหัวของคุณเนี่ย มันคืออะไร คุณต้องทบทวนว่าคุณได้ความเชื่อพวกนี้มันมาอย่างไงซึ่งในเนื้อหาในหนังสือเนี่ยผมเขาก็ได้ให้คำถามมาสามข้อนะผมก็คือเอาไว้ถามตัวเอง ว่าเออไอความเชื่อพวกนี้มันมีต้นตอมายังไงก็คือหนึ่งเลยสิ่งไหนที่คุณนั้น คิดว่ามันเป็นแบบแรงต้านที่มัน ที่มันฉุดรั้งความเชื่อของคุณได้มากที่สุด นะผมอันนี้มันก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ง่ายๆนะผมไอแรงต้านของความเชื่อนี่มันก็คืออาจจะเป็นสภาพแวดล้อมที่คุณนั้นอยู่ตอนนี้ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงที่ทำงานของคุณหรืออาจจะเป็นพ่อแม่ของคุณ คือคุณต้องหาต้นตอแรงต้านที่แบบคอยลบล้างความเชื่อแบบใหม่ของคุณอยู่ตลอดสมมุติว่าคุณเอออยากจะมีความเชื่อ ในสิ่งนี้ คุณอยากจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงกว่านี้ แต่ก็มีบางคนเนี่ยครับผมที่เขาคอยบอกคุณว่าเฮ้ยคุณทำไม่ได้หรอก เฮ้ย อย่าไปทำอย่างงู้นเลย เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย โลกสวยเกินไปหรือเปล่า อะไรก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็คือแบบเป็นแรงต้าน คือคุณต้องหาต้นตอให้เจอนะผมว่าแรงต้านที่สำคัญสำคัญต่อความเชื่อแบบใหม่ของคุณนะ มันคืออะไร นะผมส่วนคำถามที่สอง ความเชื่อแบบไหนที่คุณนั้นได้ยินบ่อยที่สุดในช่วงวัยเด็กนะผมคุณต้องแบบย้อนไปในอดีตนะผมแต่อย่าไปจมปักอยู่กับอดีต คุณต้องไล่เรียงไทม์ไลน์ให้ชัดเจนว่าเออ ความเชื่อไหนเนี่ยที่มันแบบพุ่งเข้ามาในหัวของคุณมากที่สุด ในตอนช่วงที่คุณนั้นยังเป็นเด็ก ที่แบบคุณนั้นจำได้แม่นที่สุดที่แบบคุณนึกปุ๊บคุณจำได้เลยเออความเชื่อเนี่ย คำพูดอันนี้ หรืออาจจะเป็นพ่อแม่ของคุณที่คอยบอกว่าเออ คุณเนี่ยรูปร่างไม่ดี หรือแบบอาจจะเป็นพ่อแม่ของคุณอาจจะบอกว่าคุณนั้นไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นเพื่อนของคุณที่บอกว่าคุณนั้นสูงเกินไป เตี้ยเกินไป ดำเกินไป คุณนั้นดูไม่ดีอย่างงู้น คุณนั้นดูไม่ดีอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นครูที่โรงเรียนนะผมที่บอกว่าคุณเนี่ยเรียนไม่เก่ง หรืออาจจะเป็นใครก็ตามนะผมที่อาจจะบอกว่าคุณเนี่ยพัฒนาช้า เติบโตช้า คุณต้องไล่เรียงไทม์ไลน์นะผมแล้วก็หยิบมาสักความเชื่อหนึ่ง ที่คุณคิดว่าเนี่ยแหละ พอนึกถึงเข้าไปในช่วงวัยเด็กอะไอ้ความเชื่อนี้เนี่ยแหละ ที่คุณนั้นนึกถึงอยู่บ่อยๆนะผมความเชื่ออันนั้นมันคืออะไร แล้วต้นตอของมันมาจากไหน และความเชื่ออันนั้นกับความเป็นจริงที่คุณอยู่ณตอนเนี้ยมันมีลักษณะใกล้เคียงกันยังไง คุณต้องเอามาเปรียบเทียบกันครับ แล้วคุณก็ต้องแยกให้มันชัดเจน ว่าเออ ความจริงอยู่ตรงนี้ ความเชื่อแบบเก่ามันอยู่ตรงนี้ และชีวิตในทิศทางที่คุณนั้นต้องการจะไปเป็นแบบนี้ และไอ้ความเชื่อนี้มันจะส่งเสริม และมันจะต่อยอดอะไรให้คุณไปถึงจุดๆนั้น คุณต้องถามตัวเองอยู่เรื่อยๆครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่ถาม คุณก็จะไม่รู้ แล้วถ้าคุณไม่รู้นะผมคุณก็จะไม่มีทางที่จะได้พบต้นตอ คุณก็จะไม่มีทางได้พบสาเหตุเลยว่าเออสถานการณ์ หรือว่าความโชคร้ายความโชคดี อนาคตชีวิตของคุณตอนนี้ทำไมมันถึงเป็นอยู่อย่างนี้ คุณต้องเข้าใจ นะผมเพราะว่า ถ้าคุณสังเกตถ้าคุณหาต้นตอของมันเจอเนี่ย คุณจะได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด แล้วคุณก็จะได้รู้ว่าเออต้นตอมันมาจากสิ่งนี้ สิ่งนี้เองที่มันทำให้เราเป็นอย่างนี้นะเมื่อคุณรู้ต้นตอคุณก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้นะผมส่วนข้อที่สาม ความเชื่อไหนนะผมที่มันแบบส่งเสียงดังในหัวคุณมากที่สุดตอนนี้เลยครับ ก็คือแบบเป็นความเชื่ออะไรก็ตามที่คุณนั้นเชื่อฝังใจเลยว่าเออคุณเป็นอย่างนี้ ไม่ว่าอาจจะเป็นคุณอาจจะเชื่อว่าตัวเองเนี่ยไม่สมควรกับความสัมพันธ์ที่ดี หรือคุณอาจจะเชื่อว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจ หรือคุณอาจจะเชื่อว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ต่อเนื่อง หรือแบบเป็นความเชื่ออะไรก็ตามนะผมที่มันแบบดังในหัวคุณมากเลยตอนเนี้ย เหมือนเดิมครับผม คุณหาสาเหตุมันว่าคุณได้ความเชื่อพวกนี้มาอย่างไง หรือคุณอาจจะได้ยินเพื่อนในที่ทำงานบอกว่าเฮ้ยอย่าไปทำอันนี้เลยมันอาจจะล้มเหลว เฮ้ย เราต้องหางานที่มันมั่นคง เฮ้ยเราต้องไปทำนู่นเฮ้ยเราต้องไปทำนี่เฮ้ยเราต้องมีความสุขอย่างนี้เราต้องมี เราต้องมีเงินขนาดนี้ เราต้องทำงานไปจนอายุหกสิบความเชื่อแบบไหนก็ได้ครับที่มัน ส่งเสียงดังมากๆเลยอะในหัวของคุณตอนเนี้ย คุณต้องไล่ย้อนไทม์ไลน์ว่าคุณได้ความเชื่อพวกนี้มาอย่างไง และเมื่อคุณได้ต้นตอความเชื่อนะผมสมมติต้นตอความเชื่อนี้มันมาจากเพื่อนที่ทำงานของคุณ คุณก็ต้องมองลึกเข้าไปในคุณภาพชีวิตหรือว่าชีวิตของเพื่อนทำงานของคุณว่าเขามีอุปนิสัยยังไงชีวิตของเขาเป็นยังไงเขามองโลกเป็นยังไง และสิ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงเขาภูมิใจกับชีวิตของเขามากน้อยแค่ไหน แล้วฝันของคุณเนี่ยมันเป็นยังไงเป้าหมายของคุณเนี่ยมันเป็นยังไงและไอ้ความเชื่อที่มันส่งเสียงดังในหัวของคุณเนี่ยที่คุณรู้แล้วเนี่ยมันมาจากต้นตอก็คือจากเพื่อนของคุณเนี่ยมันส่งเสริมต่อชีวิตคุณไปหาเป้าหมายคุณมากแค่ไหนและถ้าคุณเผลอคิดว่าไอ้ความเชื่อเนี่ยมันจะต้องเป็นความจริงคุณแยกแยะนะผมว่า สิ่งที่คุณอยากจะทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีต้นแบบเป็นใครบ้างที่เขานั้นประสบความสำเร็จคล้ายๆกับเป้าหมายที่คุณนั้นอยากจะไป แล้วคุณลองเอาความเชื่อเนี้ยไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาประสบความสำเร็จ ที่แบบคล้ายๆกับเป้าหมายที่คุณนั้นอยากจะไปถึงเนี่ย คุณลองเปรียบเทียบนะผมว่า คนคนนี้เขาจะมีสิทธิ์เชื่ออะไรอย่างนี้ไหมคนคนนี้เขาจะมีสิทธิ์สงสัยในตัวเองอย่างนี้ไหมคนคนนี้เขาจะจมปักกับความล้มเหลวอย่างนี้ไหม คุณต้องเปรียบเทียบครับแล้วคุณต้องเอามาชั่งน้ำหนักนะผมว่าความจริงที่คุณอยากจะไปเนี่ย กับความเชื่อที่คุณมีเนี่ยมันมันคือความจริงหรือเปล่าและถ้ามันไม่เป็นความจริงเนี่ยคุณได้ต้นตอความเชื่อพวกนี้มาจากไหนแน่นอนครับ ถ้าคุณทำได้คุณเปลี่ยนแปลงมันได้แน่นอนส่วนข้อที่สี่นะผมก็คือชีวิตในปลายทางของคุณเนี่ยคุณอยากจะมีประสบการณ์แบบไหนคุณอยากจะประสบความสำเร็จขนาดไหนและความเชื่อ ที่คุณนั้นมีอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการลงมือทำ mindset กรอบความคิดอะไรก็ตามที่คุณนั้นมีอยู่ตอนนี้มันส่งเสริมคุณให้ไปถึงเป้าหมายขนาดไหนนะผมสมมุติตอนนี้คุณกำลังแบบเริ่มพัฒนาตัวเองคุณกำลังเริ่มเรียนรู้ อะไรต่างๆคุณต้องถามกับตัวเองนะครับว่าสิ่งที่คุณนั้นกำลังเรียนรู้สิ่งที่คุณนั้นกำลังเอาเวลาไปแลกด้วยเนี่ย มันกำลังสร้างกรอบความคิดมันกำลังสร้างความเชื่อให้คุณเนี่ยส่งเสริมให้คุณทำเป้าหมายเนี่ยสำเร็จขนาดไหน แล้วประสบการณ์แบบไหนที่คุณอยากจะได้รับในปลายทางหรือแบบประสบการณ์แบบไหนที่คุณนั้นอยากจะได้รับในอนาคตแล้วมันยังเหลือความเชื่ออะไรบ้างที่มัน ใกล้เคียงกับความจริงของประสบการณ์กับเป้าหมายนั้นที่คุณนั้นอยากจะไปถึง สมมุติว่าเออคุณรู้ว่าเออมันต้องแบบคือคุณต้องเรียนรู้จากความล้มเหลวให้มันมากกว่านี้ หรือแบบคุณอาจจะต้องลงมือทำ ในตอนที่ไม่พร้อมให้มันมากกว่านี้ หรือคุณอาจจะต้องแบบเชื่อมั่นในตัวเองให้มากกว่านี้ หรือคุณอาจจะต้องฟังเสียงตัวเองให้มากกว่านี้ ความเชื่ออะไรก็ตามนะผมที่คุณคิดว่าเออตัวคุณเนี่ยยังขาดขาดหายหายในความเชื่อส่วนนี้ ขอให้คุณนั้นเขียนลงมาครับ เพราะถ้าคุณเขียนมันออกมา แล้วคุณนึกภาพตาม แล้วคุณก็จะเริ่มเข้าใจนะครับว่าตัวคุณเนี่ย ขาดแคลนความเชื่ออันไหน ก็ขอให้คุณเนี่ยไปฝึกความเชื่อสิ่งนั้น ขอให้คุณเนี่ยไปฝึกกรอบความคิดด้านนั้น และแน่นอนนะครับว่าประสบการณ์ที่คุณอยากจะได้ เป้าหมายที่คุณอยากจะไปถึง ความสำเร็จที่คุณอยากจะได้ในอนาคตเนี่ย มันไม่ไกลเกินเอื้อมเลย เพราะว่าในอดีตความเชื่อความคิดมันส่งเสริมทุกสิ่งทุกๆอย่าง ให้มันเป็นคุณทุกวันนี้ คุณก็แค่ใช้ความเชื่อความคิดของคุณในตอนนี้ สร้างชีวิตสร้างประสบการณ์ สร้างเป้าหมายชีวิต ในแบบที่คุณต้องการได้ แค่นั้นเองครับ ตัวอย่างมันมี บททดสอบมันมี คุณได้ทดสอบมันมาแล้ว ก็คือเป็นระบบความเชื่อความคิดเก่าๆ ที่คุณนั้นก็ไม่รู้เลยว่าเออมันมันใช่ความจริงหรือเปล่า มันส่งเสริมชีวิตเราไปในทิศทางที่มันดีขึ้นหรือเปล่า และแน่นอนนะครับไอ้ความเชื่อความคิดอะไรที่มันดีหรือไม่ดี มันก็ผสมผสานและมันก็ สร้างประสบการณ์ แล้วก็กลายเป็นคุณอย่างทุกวันนี้ คุณก็แค่เอาไอ้สมการตัวเนี้ย มาใช้กับชีวิตของคุณตอนเนี้ย เพื่อที่จะส่งเสริมคุณตอนเนี้ยไปหาสิ่งที่คุณนั้นอยากจะได้ในอนาคต มันสั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้เอง แล้วคุณก็ไม่ต้องสงสัยในตัวเองนะครับ ว่าเออมันจะ work หรือเปล่า มันจะดีหรือเปล่า คุณคิดง่ายๆสั้นๆ แค่ว่าเออ คุณทดสอบมาแล้ว ตัวอย่างมันมีให้เห็นแล้ว แบบชัดเจนมากๆ นั่นก็คือตัวของคุณเอง ที่ผ่านมรสุมอะไรมามากมาย ที่ได้รับความคิดความเชื่ออะไรมามากมาย แล้วมันก็หล่อหลอมเป็นตัวคุณในตอนนี้ มันไม่แปลกเลยครับ ที่คุณนั้นจะเอาไอ้ความคิดแล้วก็ความเชื่อพวกนี้ มาสร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการ แล้วมันจะมีความสงสัย เพราะว่าไอ้ความสงสัยเนี่ยมันจะมากับสิ่งใหม่ที่คุณนั้นไม่เคยทำ อะไรก็ตามที่คุณนั้นทดลองทำใหม่ๆ มันจะสงสัย แต่ขอแค่คุณนั้นโยนไอ้คำตอบที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนี่ย ก็คือแบบเออ ชีวิตเราผ่านมรสุมเราผ่านความเชื่อความคิดรูปแบบเก่าๆมาแล้ว แล้วมันกลายเป็นเราในตอนนี้ คุณก็เอาไอ้ระบบความเชื่อเนี่ยไปโยนใส่ ข้อสงสัยที่มันพุ่งเข้ามาในหัวคุณ และแน่นอนนะครับว่าถ้าคุณทำอย่างนี้กับตัวเองบ่อยๆ เป้าหมายของคุณ ความสำเร็จที่คุณต้องการ ประสบการณ์ที่คุณนั้นอยากจะได้ มันมาหาคุณแน่ๆครับ แต่แค่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา แค่นั้นเอง ซึ่งเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้นะผมเขาก็ได้ยกตัวอย่างว่าเหมือนเราเนี่ยเลี้ยงเด็กคนหนึ่งไว้ และเด็กคนนั้นเนี่ยก็นั่งอยู่กลางห้อง นะผมและเราเนี่ย ก็ไปตะโกนด่าตะโกนว่า และเผลอๆก็ตีเด็กคนนั้นไปสองสามที และเราก็พยายามคาดหวังจากสิ่งที่ดีที่สุดกับเด็กคนนั้น คุณคิดว่าคุณจะมีโอกาสได้สิ่งดีๆจากเด็กคนนั้น หรือแบบได้ศักยภาพที่แท้จริงของเด็กคนนั้นกลับมาไหมครับ แน่นอนว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามเลย และเด็กคนนั้นเนี่ยก็แทบจะไม่แสดงอะไรออกมาเลยนอกจากการร้องไห้ แล้วก็การนั่งเงียบๆคนเดียว แล้วก็นั่งจมกับความรู้สึกผิดอยู่คนเดียวนั่งจมกับความเชื่อผิดๆอยู่คนเดียว ก็คือแบบแทบไม่กล้าทำอะไรเลยแล้วตัดภาพมาอีกแบบหนึ่งก็คือคุณไปโอบรับเด็กคนนั้น คุณบอกเด็กคนนั้นว่าโอ้โห เป็นห่วงมากแล้วคุณก็ชมคุณลักษณะของเด็กคนนั้นว่ามีตาสวยมากๆมีผมที่สวยมากๆยิ้มสวยมากๆแล้วคุณก็ยังชมในการทำอะไรต่างๆของเด็กคนนั้นว่าเออ ทำได้สุดยอดมากๆความสามารถนี้มันน่าทึ่งมากๆคิดว่าผลลัพธ์ที่คุณจะได้จากเด็กคนนี้คืออะไรครับแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณหวัง แต่อย่างน้อยเนี่ยที่คุณได้เห็นแน่ๆเลยเนี่ย คือคุณได้เห็นชีวิตเด็กคนหนึ่ง ที่สดใสขึ้นกว่าเดิมแน่นอนแล้วก็อัศจรรย์มากกว่าเดิมแน่นอนโอเคนะผมอันนี้ก็คือเป็นการรีเซ็ตความเชื่อนะผมผ่านหนังสือเล่มนี้ชีวิตเราที่คิดได้นะผมของคุณลูอิสเฮนะผมซึ่งคุณลูอิสเฮเนี่ยก็เป็นนักเขียนที่แบบผมชื่นชอบมากที่สุดเลยนะผมซึ่งเขานั้นก็ได้ให้ปรัชญาได้ให้ข้อคิดอะไรเกี่ยวกับการทบทวนตัวเองเยอะมากๆนะผมก็คือแบบผมอยากให้ลองเอาการรีเซ็ตความเชื่อพวกนี้ไปใช้ดูแน่นอนว่ามันอาจจะไม่เห็นผลดีทันตาแต่แน่นอนว่าคุณ จะเริ่มเข้าใจตัวคุณเองมากขึ้น และคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม ดีขึ้นกว่าตอนนี้แน่นอนเพราะว่าความเชื่อของคุณมันมาจากความคิดและความคิดของคุณเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้และความคิดของคุณเนี่ยมันไม่ต้องรอเวลาให้มันเปลี่ยนแปลงได้เลย มันไม่ต้องรอเวลาให้คุณนั้นมีเงินมันไม่ต้องรอเวลาให้คุณนั้นตอนที่ประสบความสำเร็จ ความคิดของคุณมันเปลี่ยนแปลงได้ทุกช่วงขณะ โดยเฉพาะตอนนี้ ขอแค่คุณนั้นย้อนไทม์ไลน์กลับไปนะผมว่าไอ้ความคิดความเชื่อที่คุณได้มาเนี่ยมันได้มายังไงแล้วทำไมคุณถึงจมปลักกับความคิดความเชื่อนี้ และไอ้ความคิดความเชื่อเนี่ยมันจะส่งเสริมชีวิตคุณไปในทิศทางที่คุณต้องการได้ยังไงและไอ้ชีวิตที่คุณต้องการเนี่ยมันมีโอกาสเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนถ้ามันยังมีไอ้ความเชื่อแบบเดิมๆอยู่เนี่ยขอให้คุณนั้นถามคำถามกับตัวเอง ขอให้คุณนั้นค้นหาความเชื่อที่แท้จริงของตัวเอง และคุณก็จะได้ชีวิตในแบบที่มันเป็นตัวของคุณเอง แค่นั้นเองครับสั้นๆง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มีอะไรยากเกินไปเพราะว่านี่มันคือความเชื่อของคุณเพราะว่านี่มันคือชีวิตของคุณ และนี่มันก็คือสิ่งที่คุณอยากได้มากที่สุดสำหรับคุณถ้าคุณไม่ทำมันก็ไม่มีใครมาทำให้คุณได้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะได้เนี่ยคุณได้มันมาแน่ๆอยู่แล้วครับ แต่แค่คุณยังไม่มีองค์ประกอบ แต่แค่คุณยังไม่เข้าใจ แต่แค่คุณยังหลงทาง แต่แค่คุณนั้นยังเชื่ออะไรแบบผิดๆ ที่มันไม่ได้ส่งเสริมในสิ่งที่คุณอยากจะได้ คลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะทำให้พวกคุณทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสเปลี่ยนความคิดของตัวเอง ได้มีโอกาสตั้งคำถามกับความเชื่อของตัวเอง ว่าเออ มันใช่ความจริงหรือเปล่า มันใกล้เคียงกับความจริงมากแค่ไหน แล้วถ้ามันไม่ใกล้เคียงความจริงกับสิ่งที่เราอยากจะเป็น แล้วคุณจะหักล้างความเชื่อพวกนี้ยังไง ขอให้คุณนั้นทบทวน แล้วก็แบบใส่ใจกับความเชื่อของคุณ เพราะว่ามันไม่มีอะไรยากเลยครับ ชีวิตนี้คุณลิขิตได้